ตะลุยเรนเจอร์สไตล์จากหาดใหญ่ไปภูเก็ต ตอน แวะ ยามบ่าย คอฟฟี่เฮาส์ ช่องเขา ซอยลัดอ่าวลึกครับ เดี๋ยวเราจะไปกิน ไอศกรีมหรือกาแฟข้างในกันครับ ช่องเขาคอฟฟี่เฮาส์ครับ จิบกาแฟแลภูเขา ไอศกรีม handmade ครับ สวัสดีครับ ที่นี่คือร้านอะไรครับ
ช่องเขาค่ะ
ช่องเขาคอฟฟี่เฮาส์ครับ
นี่พี่รถ
ช่องเขาคอฟฟี่เฮาส์ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ตรงไหนเดียตรง
location สถานที่
อ่าวลึกจังหวัด Krabi
ครับ อ่าวลึก Krabi ครับ ถ้าสมมตินักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวอ่าวลึก แวะช่องเขาคอฟฟี่เฮาส์หรือว่ามาไม่ถูกสามารถโทรมาถามได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เบอร์อะไรครับ
0937737046 ค่ะ
ช่องเขาคอฟฟี่เฮาส์มีอะไรให้นักท่องเที่ยว กินบ้างครับ
มีครบทุกอย่าง ข้าวอาหารตามสั่งกาแฟ ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ค่ะ
ไอศกรีม
เค้ก
เค้กนี่เรากินไอติมอะไรครับ
อันนี้รสมะม่วง
มะม่วงกับ
เสาวรส
เสาวรส อย่าลืมนะครับ ไปภูเก็ตมาทางสายทางลัดอ่าวลึกแวะ ช่องเขาคอฟฟี่เฮาส์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ